ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 14 กรกฎาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ราคาทองคำได้ปรับตัวเทลงมาถึงแนวรับสำคัญนะครับบริเวณ 1,700 เดี๋ยวได้มาพูดคุยกันต่อนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับสำคัญกันด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็สามารถกดติดตามหากชอบบทวิเคราะห์ของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับหรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาเริ่มกันที่ภาพเดือนก่อนนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ PPI ประกาศออกมาก็ต้องบอกว่าปรับตัวสูงขึ้นนะครับ 1.1% ใช่ไหมนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิม 0.3% นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ ส่งให้เห็นถึงสภาวะเงินเฟ้อที่มีโอกาสจะสูงมากขึ้นนะครับแต่จริงๆต้องบอกนะครับว่า ตัวเลข PPI ตัวนี้มันคือของเดือน มิถุนายนนะครับ นึกให้ดีนะมิถุนา แน่นอนมันต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะอะไรพลังงานมันแพงขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ทีนี้ถามว่า นักลงทุนกำลังมองตอนนี้นักลงทุนไม่ได้มองเรื่องเงินเฟ้อละ แต่ไปมองอะไรมองเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะปรับเดี๋ยวติดตามว่าเฟดจะประกาศเพิ่มดอกเบี้ยเท่าไหร่แคนาดานำร่องไปแล้วนะครับ 1% ถ้า US เกิดขึ้น 1% ละ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับเงินจะไหลไปเข้าในส่วนของพันธบัตรรัฐบาล มากนั่นเองนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มันผิดเพี้ยนจากตำรากันไปหมดแล้วตอนนี้ถูกไหมนะครับ เงินเฟ้อสภาวะไม่ดีแน่นอนโดยตามหลักวิชาที่เรารู้กันคืออะไรครับก็ต้องมาหาสินทรัพย์ปลอดภัยก็ควรจะมาเข้าทองใช่ไหม ตอนนี้ไม่มาทองมันไปพันธบัตรหมด นะครับทองก็ปรับล่วงเอาด้วยนี่ครับก็ต้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้ถามว่าในการล่วงลงมาตรงนี้รับสำคัญมาถึงแล้วครับ MN1 ตอนนี้ราคาอยู่บริเวณ 1,700 มีล้นลงไปบ้าง 1698 1699 แต่เอาเถอะบวกลบแถวนี้นิดหน่อยตรงนี้คือแนวรับระดับเดือนซึ่งต้องบอกว่าไม่เคยเบรกมาเลยในช่วง5ปีถึง6ปีที่ผ่านมา ไม่เคยลงต่ำกว่าเทรนด์นี้เลยถ้าเกิดการเบรกตรงนี้เกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่าเทรนด์การลงขออภัยครับเทรนด์ขึ้นของภาพเดือนจะจบลงไปทันทีนะครับแต่จบไม่ได้หมายความว่าเอ้ยฟังแล้วจบแล้วจะมาไล่ short กันใจเย็นๆนะครับจบมันจะไปภาพไหนได้บ้างก็มีโอกาสจะ sideway ออกข้างไง ในกรอบนี้ก็ได้ เพียงแค่การขึ้นอ่ะมันจบลงไปแยกให้ดีนะครับการขึ้นนั่นหมายถึงถ้าไม่ผ่านมันมีโอกาสขึ้นทำไฮได้ไหมได้ อาจจะขึ้นไป 2,100 2,200 ได้ไหม ได้ แต่ถ้ามันเบรกเนี่ยมันจะปรับตัวเองเป็น sideway นั่นหมายถึง โอกาสที่จะกลับมาติด 2,070 ก็ถ้าเกิดกลับขึ้นมานะครับถ้าหลุดแล้วกลับขึ้นมามีโอกาสติดสูงแล้วมีโอกาสทุบต่อเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่หมายความว่าเอ้ยวันนี้เห็นหลุด 1,700 ลงมาแล้วเอ้ย short เลย short เลยใจเย็นๆฟังให้ดีนะครับมันจะมีโอกาสและทำลายเทรนออกไปเท่านั้นแต่ว่าในภาพระยะสั้นอาจจะมีการยกตัวการ rebound การ sideway ใดๆเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับนั่นเป็นส่วนของภาพเดือนลงมาเร็วลงมาแรงแบบนี้มันมีอะไรน่าติดตามน่าสนใจกันบ้าง ต้องบอกนะครับรับนี้รับเดือนรับสำคัญมีโอกาสยกได้ไหม น่าติดตามตัวนี้ดูพฤติกรรมเดิมผมให้ดูพฤติกรรมเดิม ทดสอบเด้งทดสอบในชุดของ MN2 เห็นไหมครับแล้วเด้งเห็นไหม เฮ้ยมาได้ไหมระวังตัวนี้ระวังไม่ใช่เห็นราคาลงถือ short กันเพลิน ผมเองก็ถอยหน้า short ออกไปตอนนี้เสียดายของเหมือนกันเสียดายไม่ได้ถือมาจนสุดทางแต่ไม่เป็นไรขายหมูแต่ก็ไม่ได้เจ็บตัวก็กำไรอ่ะใช่ไหมขายหมูก็ยังกำไรนะครับเพราะฉะนั้นโอเคเราอาจจะไม่ได้กำไรเต็มมือ แต่ถ้ามันยกตัวเราก็ไม่ได้เจ็บตัวไงหรือราคาพักตัวเราก็ไม่ได้เจ็บตัวไงก็ไปแลกกัน ไม่มีใครรู้จุดที่ดีที่สุดและต่ำที่สุดถูกไหมเพียงแต่ว่าเอ้ยเราต้องเรียนรู้ในแต่ละช่วงเวลาแต่ละช่วงพฤติกรรมว่ามันเป็นยังไงนะครับมันอาจจะเป็นพฤติกรรมนี้ไปอีก ปี2ปีได้ไหมได้ จะมาแบบนี้ได้ไหมล่ะเหมือนที่มันเคยทำ ครึ่งปีลง900เหรียญใช่ไหมช่วงปี2000เท่าไหร่2012ใช่ไหมครับที่เทลงมามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ถูกไหมซึ่งเป้าหมายเราก็ยังอยู่ยังมี 1,400 ด้านล่างอ่ะยังมีอยู่ไม่ได้ทิ้ง นะครับแต่เดี๋ยวต้องตามก่อนเอาตรงนี้ก่อน ไปทีละเรื่องก่อนเบรกเสร็จมาเจอเดี๋ยวมาเจอแนวรับ 1,670 ถึง 1,680 อ่ะนั่นเป็นรับต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องบอก ส่วนตัวผมเองชะลอ การเทรดไปเลยยังไม่รู้เอายังไงเพราะจะไล่ short ก็กลัวดึงกลับแรงเพราะมันเป็นรับใหญ่ถูกไหมจะให้ buy ก็รับใหญ่เหมือนกันถ้าหลุดก็หลุดแรงเหมือนกัน เนี่ยตอนนี้ผมตามตัวนี้อยู่นะครับภาพ week เดี๋ยวค่อยว่ากันผมเผลอๆดีไม่ดีสัปดาห์นี้ไม่ได้เทรดด้วย รอดูทรงเนี่ยแหละนะครับก็ต้องบอกว่าจะดูก่อนว่ามันจะเอายังไง แต่อย่างที่ผมบอกถ้าจันทร์อังคารร่วงแรงเนี่ย แล้วช่วงปลายสัปดาห์พรุ่งนี้วันนี้หรือพรุ่งนี้ยกกลับมาแรงได้แล้วทำ V shape หรือทิ้งไส้ทิ้งหางยาวๆระวังนะครับปลายเดือนนี้สิ้นเดือนนี้ อาจจะกลับมายืนในแดนบวกก็ได้ ใครจะรู้ มันเคยทำมาแล้วนะครับเนี่ยผมกลัวไอ้นี่แหละ <laughs> นะครับเอาตรงๆเลยผมกลัวไอ้นี่แหละกลัวการดึงกลับเนี่ยแหละ นะครับฝากเอาไว้พิจารณานะครับอ่ะมาดูในภาพ day ครับลงมาก็ต้องบอกว่าแนวรับสำคัญครับ 1,700 ที่เดียวกันราคาก็ดึงลงมาลึกครับแต่ก็ยังไม่ได้ผ่านนะครับยังไม่ได้ผ่านก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะทำอะไรกันต่อแล้วตอนนี้ต้องบอกตรงๆครับในมุมผมนะนั่งนิ่งๆนั่งทับมือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดิมทีเรามองอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวทดสอบ D4 แล้วจะเด้ง ใช่ไหมทดสอบ D4 แล้วจะเด้งก็ไม่เด้ง สรุปทดสอบ D4 แล้วหลุดเลยเมื่อวานส่งสัญญาณมาเหมือนจะเด้งเห็นไหม เมื่อวานส่งสัญญาณมาเหมือนจะเด้งทุบลงมาอีกนะครับก็ยังไม่ยอมเด้ง ตอนนี้มันสัญญาณมันอึดอัดไปหมดอะนะครับแต่ยังดีที่ผมรักษากฎตัวเองนะครับถ้างั้นผมก็โดนลากเหมือนกันเพราะเห็นเนี่ยจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนก็เห็นแหละจังหวะเด้งจังหวะรับซื้อแนวรับสำคัญ 1,720 1,730 ที่มันติดกันอยู่ใครก็เห็นเป็นแนวรับใครก็เห็นเป็นการทดสอบถูกไหมและหลายคนก็เข้ามาช้อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโชคดีผมโชคดีอย่างตรงที่ผมรักษากฎตัวเองก็เลยไม่โดนลากนะครับเอาไว้เดี๋ยวมันยกค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ไม่แนะนำทำอะไรราคาลงมาทดสอบแนวรับสำคัญ 1,700 นะครับก็ถ้าถูกซื้อหนักๆกลับมาได้ตอนนี้ต้องบอกว่าผมก็ยัง ถ้าจะให้ผม short อีกผมจะรอมันขึ้นมา ให้ตายผมจะรอ D3 ให้ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไปปรับเดี๋ยวไปหาจังหวะเข้าใหม่ นะครับเอา safe ที่สุดแล้วกันช่วงนี้ตลาดผันผวนด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีอีกนะก็มีอีกตัวเลขก็เหวี่ยงอยู่แถวนี้แหละอ่ะมาดูกรอบดีกว่าสำหรับคนเล่นสั้น ใช้กรอบ4ชั่วโมง นะครับกรอบ4ชั่วโมงเป็น D ของ4ชั่วโมงนะครับก็จะมีเทรนด์ชุดนี้แหละเอาแกนตัวนี้เลยอ่ะผมวาดให้ดูตรงนี้แกนตัวนี้นะครับเอาเป็นแกนแล้วกันแล้วก็ไปวางตามกรอบตามแนวรับต่างๆนะครับให้แกนตัวนี้นะกรอบที่มองอยู่คือตัวนี้อ่ะที่เล่นอยู่นะครับที่เล่นอยู่ทีนี้อย่างที่ผมบอกผมแบ่งโซนหลักๆไว้2โซนนะครับเป็นโซนที่เป็นจะเรียกง่ายๆภาษาบ้านๆก็เป็นโซนบนกับโซนล่างแล้วกันนะครับไอ้นี่คือแกนที่ผมวาดให้เมื่อสักครู่แกนบนชุดบนกับแกนชุดล่างเพราะฉะนั้นในแกนชุดนี้มันคือแกนช่วงโซนล่างที่มีโอกาสปรับตัวลงไปเล่นถึงกรอบ D3 ได้เส้นสุดท้ายถ้าเอาตามกรอบจริงๆถ้าเอาตามกรอบจริงๆนะครับหลักสุดท้ายตรงเนี้ยไอ้เส้นที่มันจะลงมาถึงตรงเนี้ย 1,670 นะครับ ถ้าไปตามกรอบนะเอาเป็นว่าเราเห็นราคาการปรับตัวลงแบบนี้ค่อนข้างจะ confirm ครับว่ามันหลุดในส่วนของแนวรับเล็กๆมันก็เป็นรับใหญ่แต่ตอนนี้มันเป็นรับเล็กของตัวย่อยของ4ชั่วโมงที่เห็นสัญญาณการหลุดนะครับเพราะฉะนั้นผมปรับโซน short มาให้บริเวณ 1,740 ครับถึง 1,735 แล้วกัน ให้เป็นโซน short ใหม่ เดิมทีเราวางโซน short เอาไว้ 1,760 ถึง 1,770 ถูกไหมผมปรับโซนมาให้ 1 โซนที่เป็นโซนสามารถเก็บของเก็บ short ได้ 1,740 ครับ ถึง 1,735 ให้เป็นโซนที่เก็บของฝั่ง short ระยะสั้นได้ใหม่ โดยที่กรอบเป้าหมายนะครับ ให้กันเอาไว้ 2 เป้าหมายนะครับ ก็คือราคาปัจจุบันตรงนี้แหละ 1,700 ถึง 1,670 ละกัน 2 เป้าหมายครับ ก็ให้โซนตรงนี้เป็นโซน short แล้วก็เก็บลงมา 1 รอบ อันนี้กรณีการยกนะครับ กรณีถ้าราคายกขึ้นนะ ยกขึ้นมา ผมมองว่ามันจะทุบกลับมา แต่ทุบกลับมาแล้วจะติดแค่นี้แล้วยกต่อ หรือจะทุบกลับมาแล้วแล้วหลุดลงมาเลย นั่นคือภาพที่มองอยู่ เพราะฉะนั้นคุณสามารถแบ่ง TP เป็น 2 ระยะจากการ short ที่ 1735 ถึง 1740 1740 ได้นะครับ แบ่งให้เป็นแบ่งการแบ่ง 2 ระยะนะครับ อันนี้เป็นกรอบของ 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบชั่วโมงกรอบเดียวกันนะครับ แต่อาจจะย่อยพฤติกรรมได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกแหละว่าไอ้ส่วนของ D2 ก็ตรงนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าโซนนี้แหละ โซนนี้ทั้งโซนคือโซน short นะครับ เพราะฉะนั้นราคาปัจจุบันอย่างที่บอก 1740 ถึง 1735 เป็นโซนเก็บของให้เป็นกรอบเดียวกัน ตอนนี้ค่อนข้างจะเผยตัวออกมาแล้วว่าอ๋อจะเล่นแบบนี้แหละ ฉันจะเล่นแบบนี้ เพราะฉะนั้นวางแนวทางไว้แบบนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำและต้องขออภัย member ด้วยนะครับ ช่วงวันสองวันนี้ผมชะลอการเทรดไม่มั่นใจตลาดจริงๆนะเลยไม่อยากเอาของไม่ดีมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ คือด้วยถ้าผมไม่มั่นใจในการเทรดผมก็จะเนี่ยหยุดเทรดไปแบบเนี้ยคือก็มีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามติดตามเข้ามานะครับ วันนี้แนวทางเป็นยังไงบ้างวันนี้เทรดอะไรดีก็ต้องบอกว่าผมเองก็ยังกลัวอยู่เลยครับนะคือเราเห็นภาพเห็นกรอบแต่ก่อนหน้านี้มันทิ้งมาเยอะทิ้งมาเยอะเสร็จราคานิ่งนิ่งเสร็จมันเป็นแนวรับสำคัญเฮ้ยเราก็รอดูว่าจะมีการ rebound ไหมการสะบัดเมื่อวานก็เป็นสัญญาณกลับตัวในภาพ day เข้ามา ก็ยังไม่กล้าช้อน และคือจริงๆอ่ะด้วยกฎของผมมันช้อนไม่ได้ไงถูกไหมใครตามช่องมาเป็นปีๆแล้วเนี่ยน่าจะทราบกันดีว่าถ้าแนวโน้มมาผมก็เล่นฝั่งเดียว short only ถ้าเป็นเทรนลงผมก็ short only ผมจะไม่สวน buy เด็ดขาดนั่นคือกฎของผมนะครับแน่นอนวันนี้การที่ผมอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบก็ได้เห็นแล้วว่าในการที่ผมไม่เข้าผมก็ไม่เจ็บตัวไงนะครับในการที่ผมไม่ไปช้อน buy ผมก็ไม่เจ็บตัวไงนะครับนะก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวรีบอัปเดตให้ member แน่นอนก็ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหากชอบบทวิเคราะห์ของเราอย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไข หรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ